สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Injustice 2 กันต่อดีกว่านะครับ และในตอนนี้เรื่องราวของเรานั้นดำเนินมาถึง part ที่ 11 กันแล้วนั่นเอง เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรมันจะมันดุเดือดขนาดไหนนะครับผมในตอนนี้การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฐานของราชอัลกูนั้น ได้ถูกจู่โจมโดยเหล่าฮีโร่นั่นเอง ความมันนะครับผมกำลังจะไปต่อแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันเนี่ย เราจะขอประกาศกิจกรรมกันแป๊บหนึ่งนั่นเองครับ เพราะในตอนนี้ผมได้มี Instagram เป็นของตัวเองแล้วนั่นเอง ชื่อหม่อน Comic World นะครับผมและเราจะให้รางวัลกับคนที่ไป Follow จำนวน 3 รางวัลนั่นเองครับ นั่นก็คือหนังสือ comic นั่นเอง หากใครอยากรู้ว่ามีเล่มไหนบ้างเนี่ยไปดูได้ใน IG เลยนะครับผมและเราจะประกาศผู้โชคดีในวันสิ้นเดือนนี้นั่นเองครับผมและในตอนนี้นะครับเรามากลับสู่เรื่องราว Injustice 2 ใน part ที่ 11 กันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มความมันกันต่อเลย จากเสียงร้องที่คอนเนอร์ได้ปล่อยออกมาจัดการ Batman ร่างชั่วของเราติดผนังไปเลยเนี่ยครับผมด้วยพลังเสียงนี้เองครับ มันดังออกมาจนถึงชั้นภายนอกนั่นเองบลูบีเทิลนะครับผมที่คอยลาดตระเวนอยู่นั้นก็ตกใจนะครับ ในตอนนี้เขาได้ขาดการติดต่อกับเพื่อนร่วมทีมไป แล้วมันมีเสียงร้องออกมาจากชั้นใต้ดินแบบนี้ มันต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเองเพื่อนๆบลูบีเทิลนะครับผมได้ชาร์จพลังทั้งหมดที่เขามี และเตรียมที่จะทะลวงชั้นปราการเข้ามา เพื่อที่จะมาช่วยเพื่อนๆของเขานั่นเองครับ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองเหตุการณ์นั้นก็ได้ตัดไปในภายในนะครับผมทีมของ Batgirl Black Canary Black Lightning และ Oliver นะครับได้ฝ่าด่านนินจาเข้ามาอย่างง่ายดายเลย เราต้องตามเสียงร้องนั่นไป นั่นคือเสียงของคอนเนอร์ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทีมของพวกเขาจะเริ่มได้เบาะแสนะครับผมว่าลูกๆนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองเหตุการณ์นั้นก็ตัดมาที่ฝั่งคอนเนอร์นะครับด้วยการร้องนั่นนะครับผมเสียงมันดังไปทั่วอาคารไปหมดเลย นั่นนะครับผมไม่ได้ดึงดูดแค่เหล่าฮีโร่มานั่นเอง มันยังดึงดูดเหล่าวายร้ายมาด้วยนะครับผมและกัปตันโคและคาตาน่านะครับก็ได้นำกองทัพนินจามาจัดการกับพวกเธอ แต่ก่อนที่จะได้เริ่มจัดการนะครับผมฮาร์ลีควินนั้นก็ได้ถ่วงเวลาเอาไว้ จนกระทั่งทีมฮีโร่นั้นเดินทางมาถึง ลูกดอกของกรีนแอโร่นั้นได้เข้าน็อกหน้าของกัปตันโคก่อนเลย จากนั้นแบ็คไลนิ่งของเราก็โชว์พลังขั้นเทพของเขาออกมานะครับผมช็อตสายฟ้าใส่เหล่านินจาจนช็อตเดี้ยงกันไปหมดเลยครับคาตาน่าที่ยืนงงอยู่คนเดียวนะครับผมก็เลือกที่จะไม่ต่อสู้ ซึ่งฮาร์ลีควินนะครับผมก็ให้ข้อเสนอกับเธอ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับราชอัลกูเลย เธอไม่ได้ต้องการการต่อสู้ในครั้งนี้ ไม่มีใครดูเธอแล้วในตอนนี้รีบใช้โอกาสนี้หนีไปซะ ซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองครับผมพ่อลูกนั้นก็ได้กลับมาเจอกันแล้วนั่นเองคอนเนอร์นะครับผมได้กลับมาเจอกับไดนาและโอลิเวอร์และคอนเนอร์ของเรานะครับผมก็รีบเข้าไปกอดในทันทีเลย แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้ครับผมแม้ว่าทุกคนนะจะได้กลับมาเจอกันแล้วเนี่ยแต่อาการของไวแคทนะครับผมสาหัสน่าดูเลย โดยทางโอลิเวอร์และเจฟเฟอร์สันนะครับผมก็ได้พาร่างของไวแคทไปก่อนนั่นเอง พวกคุณรีบไป teleport เถอะ ในตอนนี้เด็กๆนะครับผมได้ถูกส่งไปยังที่ปลอดภัยแล้ว ซึ่งบาบาร่าและฮาร์ลีควินนะครับผมก็จะตามไปช่วย Batman ต่อนั่นเอง และเหตุการณ์ของเราก็ได้ตัดเข้ามาในเรื่องจริงๆแล้วครับผมสถานการณ์ของ Batman ในตอนนี้ หากใครจำได้นะครับผมหลังจากที่เขานั้นถูกแยกกับ Wildcat โดยฝีมือของ Poison Ivy เนี่ย Batman ของเราก็ถูก Poison Ivy นั้นจับตัวมาและรัดด้วยเถาวัลย์เตรียมที่จะจัดการฆ่า Batman ในทันที ฟังให้ดีนะ Batman พวกเราทุกคนน่ะได้ถูกสั่งเอาไว้ว่าห้ามฆ่านาย แต่ฉันโกรธโกรธมากๆจริงๆ ที่นายกล้าเหยียบเท้าของตัวเองเนี่ยเข้ามายังที่แห่งนี้ และฮาร์ลีควินนะครับผมก็เตรียมที่จะเข้ามาจุมพิษ และปล่อยสารพิษให้ฆ่า Batman ให้ตาย แต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมอย่างที่เรารู้กัน Batman นั้นเป็นคนที่เตรียมแผนการไว้สำหรับทุกอย่างอยู่แล้วนั่นเองครับย้ำนะครับผมว่าทุกๆอย่างนั่นเอง Batman นะครับผมปล่อยสารพิษจัดการฆ่าพืชมาก่อนนั่นเองครับผมทำให้ไอวี่นั้นอยู่ในอาการสาหัส Batman นะครับผมรีบเข้ามาจัดการกับไอวี่ในทันทีเลย นี่คือยาฆ่าพืชขั้นรุนแรง มันจะทำลายพืชและรากของมันทั้งหมด เพราะฉะนั้นฟังฉันให้ดีนะไอวี่ในวันนี้ฉันไม่ได้มาเล่นกับเธอ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าอัลเฟรดอยู่ที่ไหนกัน บอกฉันมาตอนนี้ ซึ่งเหตุการณ์ของเรานะครับ ผมก็ได้ตัดไปหลังจากนั้นนั่นเองครับ ทางทีมของฮาร์ลีควินพลาสติกแมนลุกแล้วก็บาบาร่านะครับผมได้ตามรอยเพื่อเตรียมที่จะมาช่วย Batman แต่ทุกที่ที่เธอไปนะครับผมดูเหมือนว่าในวันนี้ Batman นั้นจะโกรธมากๆ เมื่อมีคนเล่นกับเรื่องของอัลเฟรดแล้วก็เขาไม่เล่นอีกต่อไปแล้ว ในวันนี้ Batman ได้เอาจริง และสิ่งที่เธอได้พบก็คือร่างของคิลเลอร์คล็อกและออก้าที่ถูกจัดการอย่างสาหัส กัปตันบูมเมอแรงที่ถูกจัดการโดย Batman พอยซันไอวี่ที่ถูกจัดการจนหมดสภาพและอยู่ในสถานะปางตาย ไอวี่ ไอวี่ เธอเป็นไรไหม ฮาร์ลีอย่างนั้นเหรอ เอาน้ำมาด่วน เธอต้องการน้ำ ฮาร์ลีควินนะครับผมได้รีบเข้ามาช่วยไอวี่ในทันที Batman น่ะ เขาได้วิ่งเข้าไปที่เขตสงวนแล้ว ฉันต้องปกป้องมันเอาไว้ ขอโทษด้วยนะไอวี่ เดี๋ยวฉันจะคุยกับเขาให้ บางทีอาจจะประเคนหน้าไปที่หมัดของ Batman สักหมัดหนึ่งกับสิ่งที่มันทำกับเธอ แล้วนี่เธอจะไปแล้วอย่างนั้นเหรอฮาร์รี่ ใช่ ในตอนนี้ฉันกำลังพาลูกของพวกเราหนีออกไปน่ะ และจากนั้นฮาร์รี่ของเรานั้นก็ได้จูบให้กำลังใจไอวี่ไปนั่นเอง เมื่อเรื่องราวทั้งหมดนี้จบลง เราให้มาเจอกันละกันนะ ในทางที่ดีกว่านี้ และเหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ตัดไปยังส่วนในสุดของเขตสงวนของราชอัลกูนั่นเอง ในตอนนี้นะครับผม Animal Man ของเรานั้นกำลังพาอัลเฟรดกลับไปยังห้องพัก แต่ดูเหมือนว่า Animal Man ของเรานะครับผมจะถูกจู่โจมก่อนนั่นเอง Batman นั้นได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว และเขาก็ได้รีบวิ่งเข้ามาดูอาการของอัลเฟรดในทันที อัลเฟรด นายเป็นยังไงบ้าง อย่าบังอาจมาสัมผัสตัวเขานะ และเดเมียนนั้นก็ได้เข้ามาหยุด Batman เอาไว้ เดเมียน นี่ลูกทำอะไรกับเขาน่ะ ก็สิ่งที่พ่อควรทำยังไงล่ะ ไม่แต่นี่มันผิดนะลูกพ่อปล่อยให้อัลเฟรดตายผมพาเขากลับมามีชีวิตมันผิดตรงไหนพ่อรู้ไหมล่ะว่าในตอนนี้ผมคิดอะไรผมคิดว่าพ่อน่ะสูญเสียทุกคนไปมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยพ่อคงไม่รู้สึกแม้แต่ความเจ็บปวดด้วยซ้ำนั่นทำให้พ่อนั้นไม่เคยได้เห็นเลยว่าความรุนแรงที่พ่อได้สร้างไปนั้นมันมีอะไรบ้างบางอย่างในตัวพ่อบางทีมันก็คิดว่าพ่อนั่นแหละคือเหยื่อพ่อคือเหยื่อของเรื่องราวที่เกิดขึ้นและนั่นแหละทำให้พ่อนั้นคิดว่าการทำร้ายผู้อื่นเป็นเรื่องง่ายมันทำให้พ่อนั้นจัดการผู้คนอย่างไร้ความปราณีใช่ไหมล่ะแม้แต่ Batman การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของเขาพ่อน่ะลึกๆแล้วก็ต้องการให้คนที่พ่อแคร์ได้ตายจากไปและเมื่อเดเมียนนั้นพูดหักอกผู้เป็นพ่อขนาดนี้นะครับผม Batman ของเราก็เป็นคนนะครับมีเส้นจำกัดเหมือนกัน Batman ของเราฟิวขาดและซัดหน้าของเดเมียนเลือดกระอักออกมาในทันทีใช่แล้วเอาสิพ่อเอาเลยและในเวลาเดียวกันนี้เองครับผมทุกคนนั้นก็ได้เข้ามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่กล้ามีใครนั้นเข้าไปยุ่งเลยพ่อจะพาอัลเฟรดไปเดี๋ยวนี้ลูกต้องมาด้วยไปไหนอย่างนั้นเหรอกลับบ้านอย่างนั้นเหรอ ใช่กลับบ้านของเรายังไงล่ะแต่หลังจากลูกนั้นชดใช้เวลาที่ลูกทำผิดไปเดี๋ยวนะนี่พ่อเสนอให้ผมกลับบ้านไปด้วยแล้วพาผมไปเข้าคุกเนี่ยนะบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอไม่มีใครไปกับพ่อหรอกและไม่มีใครที่จะพาอัลเฟรดไปจากที่นี่ได้เดเมียนนะครับผมได้โผล่เข้ามาและซัดไปที่ Batman ในทันที Batman นั้นยังสามารถป้องกันเอาไว้ได้แต่เดเมียนนะครับผมก็ headbutt ขึ้นมาซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองครับดูเหมือนว่าอัลเฟรดของเรานั้นก็จะได้สติขึ้นมาแล้วแต่การต่อสู้นั้นยังคงดำเนินต่อไปนั่นเอง Batman นั้นได้ซัดเข้าไปที่ท้องของเดเมียนแต่เดเมียนนั้นก็ headbutt กลับมาในจังหวะที่เดเมียนนั้นกำลังจะง้างหมัดมาจัดการกับ Batman Batman นั้นก็จับหมัดของเดเมียนเอาไว้ได้และใช้มืออีกข้างหนึ่งจัดการหักแขนของเดเมียนในทันทีอยู่นิ่งๆซะงั้นพ่อก็ต้องทำให้ผมหยุดแล้วล่ะ โอเคงั้นลูกก็หยุดซะเถอะ Batman นะครับผมไม่สนใจนะครับพอกันที Batman เตรียมที่จะใช้หมัดของเขานั้นอัดเดเมียนจนสลบไปแต่ในตอนที่ Batman นั้นง้างหมัดขึ้นมาก็ได้มีเสียงเรียกเขาแล้วมาจับมือเขาเอาไว้บรูซและเสียงนั่นก็ได้หยุด Batman ไปในทันทีเพราะนั่นคือเสียงของอัลเฟรดนั่นเอง อัลเฟรดอย่างนั้นเหรอ ใจเย็นลงสิคุณหนูหยุดต่อสู้ได้แล้วคุณหนูสามารถหยุดการต่อสู้ได้มันไม่เป็นไรหรอกนะลูกอัลเฟรดนะครับผมได้เข้ามาโผกอด Batman ในทันทีในตอนนี้อัลเฟรดได้กลับมาได้สติอีกครั้งหนึ่งแล้วเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามชมกันได้เลยครับผมใน Injustice 2 ใน part ที่ 12 นั่นเองครับโดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับผมอาจจะรู้สึกว่ามันสั้นไปหน่อยหรือเปล่าหรือมันรู้สึกยังไงสั้นๆแปลกๆเรื่องราวในเล่ม2เล่มนี้นะครับผมโดยอธิบายก่อนว่า Injustice เนี่ย1 EP เท่ากับ 2 เล่มนั่นเองครับผมและในไอ้2เล่มที่มันผ่านมาเนี่ยมันเป็นฉากต่อสู้ซะเยอะนะครับเป็นฉากแบบต่อยกันไม่มีคำพูดไงเราก็เลื่อนผ่านมันไปเร็วๆนั่นเองครับผมทำให้เนื้อหาในตรงนี้อาจจะถูกร่นให้มันกระชับขึ้นแต่เราก็พยายามจะเก็บให้มันครบทุกรายละเอียดแล้วนะครับและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้นั่นเองไว้รอติดตามชมกันได้เลยเดี๋ยวเราจะพยายามจะเร่งให้ที่สุดเลยครับผมให้มันทันจบสิ้นเดือนซึ่งมีประมาณ30 part 20 ปลายๆแถวๆนั้นครับผมเราก็จะพยายามรีบลงให้บางวันอาจจะได้ดู2คลิปหรือ3คลิปตามที่หลายๆคนนั้นถามมาว่าเนี่ยทำไมช่วงนี้ลงคลิปเดียวต่อวันเองซึ่งมันก็เยอะมากเลยครับแต่หากยังไม่จุใจเนี่ยทางเราจะสู้ต่อนะครับผมให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้ดูกันอย่างเร็วๆบางวันอาจจะได้ดู2คลิปหรือ3คลิปก็รอดูกันได้เลยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย